ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี มิสเตอร์จุ๊บแวนสแปนดอง นายกสโมสรโรตารี่หมากแข้งประจำปีบริหาร 2565 ถึง 2566 นางณัฐิการสว่างรุ่งเรืองกิจ ประธานโครงการพร้อมด้วยสมาชิกค่ะ ได้ร่วมกันส่งมอบไก่ไข่จำนวน 210 ตัว ให้กับนายสุมนชาติแสงปัญญาปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี เพื่อส่งต่อให้กับผู้พิการ 23 รายใน 11 อำเภอ ตามโครงการต่อเนื่องของมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ตามที่มูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกับจังหวัดอุดรธานี และสโมสรโรตารี่หมากแข้ง ภาค 3340 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 สิงหาคม ณ อาคารกิจกรรมนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เพื่อทำขาเทียมให้กับคนพิการขาขาดในจังหวัดอุดรธานี และพื้นที่ใกล้เคียง โดยไม่คิดมูลค่า ในครั้งนี้ค่ะมีคนพิการเข้ารับบริการทำขาเทียมจำนวน 134 คน โดยมีการสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อจัดส่งไก่ไข่ อาหารไก่ อุปกรณ์ให้อาหารและน้ำสำหรับคนพิการขาขาด ที่ผ่านการอบรมเลี้ยงไก่ไข่จำนวน 23 ราย และช่วยระดมเงินบริจาคสมทบทุน ในการจัดซื้อจัดส่งไก่ไข่ อาหารไก่ อุปกรณ์ให้อาหารและน้ำสำหรับคนพิการขาขาด ที่ผ่านการอบรมเลี้ยงไก่ไข่จำนวน 23 ราย เป็นเงินรวม 68,900 บาทค่ะ
เอาลังเราก็เอาไปเลยถ้างั้นอ่ะ
เอาอาหารทำเลยไหมครับหรือว่า เอาอาหาร
วางบนอาหารดีกว่า
แป๊บเดียวมันกี้ให้เลย
เอาได้แล้วเหรอ?